ลาวาครับรู้ไหมว่ารถที่เราขับอยู่วันนี้ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วตอนที่เป็นโฉมเก่าของเขาอ่ะ
ครับ
เขาเคยเป็นรถเจมส์บอนด์มาก่อน
อ๋อ
ลองคิดดูนะว่าการที่จะได้ชื่อว่าเป็นรถเจมส์บอนด์เนี่ย
ครับ
มันมีไม่กี่คันในโลกนี้นะมีเทคโนโลยีที่แบบไฮเทคมาก
ครับ
ซึ่ง ตอนนั้นน่ะพี่เจมส์ดูแล้วพี่เจมส์ ชอบมากๆชอบรถคันนี้
ครับ
มากๆแล้วพอเขากลับมาทำใหม่ เอาตัวเลขนี้กลับมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วมี ฟังก์ชันใหม่ขนาดเนี้ย ก็เลยทำให้แบบ ต
ดูน่าดึงดูดอย่างเงี้ยค้รับ
องอยากขับจริงๆรถคันนี้คือ
ครับ
BMW 750e ครับผม แน่นอนซีรีส์7ต้องเป็น รถที่นั่งสบาย
ครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยผมไปศึกษาหาข้อมูลมาครับ
ครับผม
0 ถึง 100เนี่ยพี่เจมส์คิดว่ากี่วินาทีครับ
พี่เจมรู้
เจมส์ครับคือผมเลย
4.9 วิครับ
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
เอาเรื่องครับ การที่ผมได้มาทำอะไรแบบนี้ได้มาขับรถในฝันของผมเนี่ยต้องขอบคุณแฟนๆรายการ Let's Drive แล้วก็ต้องขอบคุณ Autozkin นะครับ Autozkin เนี่ยเป็นบริษัทที่นำเข้าฟิล์มป้องกันรถอันดับต้นๆของประเทศนะครับทำมาแล้ว10กว่าปีนะครับถ้าเกิดรักรถก็อย่าลืมให้ Autozkin ดูแลนะครับแล้วตอนนี้เขาก็มีฟิล์มกรองแสงเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืม ไปกดไลค์ให้ Autozkin ด้วยนะครับแล้วต้องที่สำคัญเลยขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ Auto Skin Drive กับรายการ
ครับ
Let's Drive นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆจากหัวใจเลยนะครับ
ครับ
เราทั้งสองคน มีกำลังใจทุกครั้งที่ได้เห็นทุกคนเนี่ยมาแบบให้คอมเมนต์เราหรือว่ามากดไลค์กดแชร์กับเรานะครับผมขอบคุณมากๆ
อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ
รถคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ 3,000 6 สูบ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า 22 กิโลวัตต์ รวมกันแล้วแรงม้า 489 แรงม้าครับ แรงบิด 700 นิวตันเมตร แรงบิดเท่ากับ X7
ครับ
แรงม้าเยอะกว่า จึงทำให้รถคันนี้เนี่ยซึ่งเป็นรถที่ใหญ่มากๆนะครับ ยาว 5 เมตร เพราะว่าเป็นตัวฐานล้อยาว เมื่อก่อนเนี่ยซีรีส์ 7 จะมี 2 แบบ ฐานล้อสั้นกับล้อยาว จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยรู้สึกว่าซีรีส์ 7 จะเป็นฐานล้อยาวหมดแล้ว วันนี้ที่เราอยากมาลองขับดูเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วรถคันนี้คือที่บอกต้องมีคนขับแล้วเรานั่งข้างหลังใช่ไหม อยากรู้ว่าแล้วถ้าวัยรุ่นอย่างเรามาขับคันนี้ได้ไหม
ครับ จะเป็น feeling ยังไง
เราจะได้ความรู้สึกยังไงวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็ขับซีรีส์7ได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าดีไซน์ของเขา
มันเท่มากครับพี่
ดีไซน์ใหม่ของเขาหมดเลยดีไซน์แบบแฟชั่นมากๆแล้วก็แหวกแนวมากๆรถคันนี้แม็ก20
สวย
นิ้วเองแม็กไม่ใหญ่มาก
ครับ
แก้มยางหนา
ซึ่ง
ทำให้นั่งสบาย
อืม
รถคันนี้เนี่ยข้างหน้าก็คือเป็นเขาเรียกว่าไฟหน้า2ชั้นจุดเด่นของซีรีส์ 7แล้วก็ไฟหน้าเป็นคริสตัลด้วยนะ
ครับ
กระจังหน้าครับเขาเรียกว่า เป็นกระจังหน้าของ BMW Iconic Glow ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นกระจังหน้าเนี่ยมีไฟเป็นวงกลมด้วย Ambient Lighting ก็ โอ้โหยาวตั้งแต่คนขับ ฝั่งขวาไปยังคนนั่งนะครับคริสตัลเต็มเลย
ซึ่งแบบ
ตัวระบบ iDrive ก็เป็นคริสตัลเลยที่หมุนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นคอนโซลใหม่หมดเลยพวงมาลัยก็ใหม่ความสะดวกสบายมีเยอะมากๆคันนี้คือเขาทำมาเพื่อให้ คนขับ ก็สามารถที่จะสบายได้เช่นกันนะครับ คือใน OS 8 เนี่ยหน้าจอเนี่ยทุกอย่างคือสั่งการได้จากตรงนี้หมดเลยอยากนวดขึ้นมา
อืม
ก็นวดได้นะครับฝั่งลาวาก็ทำได้ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ อ่าแต่อย่านวดเลยครับพี่
ทำไมครับ
ผมกลัวผมหลับครับเดี๋ยวพี่เจไม่มีคนคุยด้วย
เอาอีกแล้ว พอมาขับแล้วรู้สึกว่าแบบวัยรุ่นขับได้ไหมผมว่าขับได้นะ
อืมครับได้
เพราะว่ามีความไฮเทคระบบการขับขี่ของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบ ความปลอดภัยนะครับcruise control adaptive cruise control lane assist ทุกอย่างคือสูงมาก
อืม
อันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่วัยรุ่นต้องการ
ครับสิ่งหนึ่งที่วัยรุ่นชอบนะครับ
อะไร
เครื่องเสียงครับพี่เจมส์
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงของคันนี้เนี่ยดีมากๆครับ
เพราะว่าเป็นของ Bowers and Wilkins นะครับผม รับรองอันนี้เครื่องเสียงรถคันนี้คือสุดแน่นอนตอบโจทย์วัยรุ่นได้เลย เขาทำมาเพื่อเอาใจคนขับด้วยเหมือนกันนะ
ครับ
แต่สิ่งที่ซีรีส์7เป็นจุดเด่นของเขาที่สิ่งที่เราต้องสัมผัส
ครับ ครับ
มันคือข้างหลังป่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราขับไป จุดหนึ่งจุดที่เราจะไปเนี่ย
โอเคครับ
แล้วเรา ไปหาคนขับไหม ประสบการณ์ซีรีส์7ที่แท้จริงเราต้องมานั่งข้างหลังพี่เจมจะใช้ฟังก์ชันทั้งหมดของรถคันนี้ให้ทุกคนได้เห็นกันว่าจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่รถผู้บริหาร
ครับ
วัยรุ่นอย่างเราก็ benefit จากข้างหลังได้เช่นกัน
จริงครับ
เบาะนิ่มมาก ๆ เลยนะครับ
ข้างหลังก็นวดได้เหมือนกัน
นี่ไงเพราะว่าเขามีตัว touch screen ตรงนี้ เราสามารถปรับเบาะ
ใช่
กด massage กด adjustment ของเบาะได้เลยนะครับผม และที่สำคัญคือปรับแอร์ก็ปรับตรงนี้ เพราะจริงๆ ปกติเราก็ต้องหาที่กดแอร์เนาะแต่ความเป็น
ใช่ครับ
BMW ตัวใหม่ทุกอย่างจะอยู่ในจอของเขานะครับ รถคันนี้มีฟังก์ชันดีมากอีกอันหนึ่งคือ conference call
ครับ
เขามีกล้องอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
คือถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของรถคันนี้แล้วเนี่ย เราสามารถ set up รถคันนี้ให้เข้ากับเราได้เลย อยากใช้แอปอะไร อยากใช้ Skype อยากใช้ Zoom อยากใช้ WhatsApp อะไรอย่างเงี้ย สามารถ ทำได้เลย แล้วรถคันนี้มี gesture control ใช่ไหม เราบอกพี่ออสครับ พับทุกอย่างลงมาหน่อย พี่ออสทำมืออย่างนี้ปุ๊บ ทุกอย่างมันจะ
อ่าสะดวกมาก
มาเองเลย คือจอจะลงมาเอง ซึ่งปกติจอนี้จะพับอยู่ข้างบนนะครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า Executive Lounge นะครับ เป็นเบาะพิเศษที่มากับรุ่นซีรีส์7เท่านั้นนะครับผม เบาะหน้าเนี่ยเขาจะดันไปข้างหน้าปุ๊บ แล้วก็จะมีที่พักขาด้วย พี่เจมส์ว่าเราลองใช้จอดูไหม เราลองเปิด
ได้ครับ
ทำกิจกรรมที่เราสองคนชอบทำ กับจอแบบดีๆอย่างเงี้ย จอ 31 นิ้ว
ดีเลยครับพี่
8K พี่เจมส์คิดไม่ออกว่าจะมีอะไรดีเท่ากับการที่เราจะ เล่นเกมครับ
อ่า
เราจะเล่นเกม Play 5 กันนะครับ รถคันนี้เนี่ยก็คือมี 12 โวลต์ที่อยู่ตรงข้างหน้าก็คือที่เสียบ ไฟฟ้า 12 โวลต์ เราแค่มีอินเวอร์เตอร์แล้วแปลง
ครับ
ให้เข้ากับ Play 5 ของเราในวันนี้เท่านั้นเอง อ่ะ เรามา
ครับ
เปิดไว้แล้ว
โอเคครับ
เรามาถึงคาเฟ่แล้วนี่ Dear December
อ่าเราคุยกันเพลินไปหน่อยครับ
เออเนี่ยเฮ้ยไม่รู้เรื่องจริง
ครับ
เท่ากับว่าโอเค เดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นกันใหม่ นี่เลยครับร้าน Dear December Cafe นะครับ ร้านนี้ผมเคยมาแล้ว แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมาเขายังมีแค่โซนเดียวข้างหน้า ตอนนี้ก็มีโซนใหม่แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านที่มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย ถ่ายตรงไหนก็สวย
มากับอีกคนนึงถ่ายให้กี่รูปก็ไม่รู้เนาะไม่รู้เลย
ไม่ แต่ว่า อันนี้พี่เจมยังไม่ได้ถ่ายครับ
โอเคครับ
ก็คือมุมอุโมงค์
เอาพี่เจมบอกว่าพี่เจมยังไม่ถ่ายพี่เจมจะกลับมาถ่ายกับอีกคนไหมครับ ครับจุดถ่ายรูปเนี่ยที่เราถ่ายกันอ่ะ
อยู่ ครับ
อันนี้แค่ข้างนอกนะครับยังมีข้างในอีกนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วก็ใกล้เมืองก็คือ ซอยศรีนครินทร์58นะครับ เข้าซอยมา100 เมตรอยู่ซ้ายมือเลย
ครับผม
แล้วว่าเราเข้าไปสั่งน้ำกันนะ
ได้ครับ
สวัสดีครับผมนี่พี่โบ๊ทนะครับเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจมส์ครับสวัสดีครับดูเมนูก่อนนะครับอยากทานอะไร
ครับสวัสดีครับพี่โบ๊ท
ครับ อุ๊ยรูปไปชัดเลยใครนะช่วยคอมเมนต์ให้ดูหน่อยได้ไหม
แต่ตรงนี้เราเดี๋ยวกิน เลยครับโอ้
เป็นโซนที่แบบมินิมอล
ไม่ใช่แค่มินิมอลโซนคลาสสิก
ครับ
คือแบบเขาทำให้เป็นเหมือน feel บ้านเลยแล้วก็โต๊ะเนี่ยเหมือนแบบเหมือนนั่งอยู่บ้าน
ครับ มันโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยครับ
ทีวีก็มีความวินเทจซึ่งอันนี้ดีมากเพราะข้างนอกก็คือเป็นแบบขาวๆหน่อยข้างในก็เป็นอีก
ครับ
feel หนึ่ง
ครับ
ที่เราเลือกร้านนี้มาเพราะว่าร้านนี้เป็นสิ่งที่วัยรุ่นทำ
ครับ
แล้วเราขับซีรีส์7ที่เป็นรถผู้บริหารมาเนี่ย
ครับ
เราอยากรู้ว่าเข้ากันได้ไหมพี่เจมว่าเข้ากันได้
เข้ากันได้ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้คำว่าแฟชั่นหรือคำว่าแบบ modern หรือว่าไฮเทคเนี่ยมันกระจายไปหมดทุกแบบเลย
ไม่จำกัดอายุ
ถูกง่ายๆเราว่าเดี๋ยวนี้จำที่เราบอกได้ใช่ไหมว่ารถซีรีส์7ของเราเนี่ยสามารถสั่งการผ่านโทรศัพท์ได้
ครับ ครับ
เราก็ใช้เนี่ยแอป My BMW นะครับปลดล็อกรถได้เปิดไฟรถได้
เปิด
บีบแตรได้ แล้วก็เปิดแอร์ล่วงหน้าได้ด้วย
ครับ
และนี่เขาก็จะบอกเราหมดเลยว่าตอนนี้น้ำมันเหลือเท่าไหร่
ครับ
99% อ่ะ
การเปิดแอร์บนรถเนี่ย ทางโทรศัพท์ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ
เพราะว่าร้อนใช่ไหม
ใช่เพราะว่าร้อนเราสามารถเปิดให้มันแบบปรับอากาศภายในก่อนที่เราจะไปอยู่บนรถได้เลยครับ
จริง ซึ่งอันนี้สะดวกมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดสมมุติ
ครับ
มีโอกาสเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ลองขับ BMW Series 7 สักครั้งหนึ่งแล้วก็ลองนั่งสักครั้งหนึ่งนะครับลองไปดูเพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นรถผู้บริหารแล้วเป็นรถที่แบบ
ครับ ครับ
วัยรุ่นหรือทุกๆคนสามารถใช้ได้สปาเกตที่กะเพราเผ็ดคั่วพริกแห้งนะครับแล้วอันนี้แหละครับผมเกี๊ยวปลาอันนี้พิเศษของร้านนี้เลย มันคือเป็นเค้กแบบนุ่มๆนี่เอง อันนี้ก็คือ Dirty Coffee ของผมนะครับเป็นสูตรพิเศษของที่นี่เลยแล้วก็อร่อยมากๆนะเข้าไป
อันนี้ไอซ์ช็อกโก้ครับเป็นเหมือนช็อกโกแลตเย็นอะไรเงี้ยครับ
แต่รับรองนะครับมาที่นี่นะครับอาหารรสชาติเป๊ะแน่นอนครับ บานอฟฟี่นะครับ
อร่อยจนบรรยายไม่ออก
คำแรกของวัน มีแรงไปทำงานเลยอ่ะ Easy Sunday ของเรา
ครับ
อิ่มแล้ว
เติมพลังเต็มอิ่ม
เติมพลังสานฝันให้ผมด้วยในฐานะแฟนคลับเจมส์บอนด์ที่อยากขับรถเจมส์บอนด์สักครั้งหนึ่งในชีวิตวันนี้ได้ขับแล้วก็คือแบบดีมากๆ
ครับ ครับ
ต้องขอบคุณสถานที่วันนี้เนาะลาวาที่ทำให้เราได้มาถ่ายนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือ Dear December Cafe นะครับ เป็นคาเฟ่ที่น่ารักมากๆ
ครับ
แล้วก็
มินิมอล
เป็นคาเฟ่ที่เราชอบมากเพราะว่าเป็นร้านของพี่ที่น่ารักของผมทั้งสองท่านเลยนะครับใครที่ขับรถมานะครับ
ครับ ครับ
ก็เข้าในซอยศรีนครินทร์58 ได้เลยนะครับ 20 เมตรถึงขับรถมาถึงเลย หรือถ้าเกิด BTS เป็นยังไงครับ
ก็มาลง BTS สถานีศรีอุดมได้เลยครับพอลงมาปุ๊บ
เดินมาได้เช่นกัน
เดินเข้าซอย58เดินมา20เมตรก็ถึง
แต่สำหรับใครที่อยากจัดเลี้ยงนะครับ ก็ข้างๆร้าน December Cafe เนี่ยครับมีร้านอาหารนะครับที่เราสามารถจัดเลี้ยงได้ร้านอาหารชื่อร้านอาหารสลาลมนะครับอาหารก็อร่อยมากเช่นกันนะครับผมมีห้องคาราโอเกะมีห้องจัดเลี้ยงนะครับแล้วก็มีดนตรีสดด้วยเช่นกันนะครับใครที่มาก็
ครับ ครับ
มาเร็วๆนะครับ เพราะว่าเป็นร้านที่เราชอบมากๆเลยนะครับต้องขอบคุณพี่บุ๊กกับพี่โบ๊ทนะครับที่ให้เรามาถ่ายในวันนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ